ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะน้องหนูดีคะในสภาพปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของปัญหายาเสพติดเนี่ยมีหลายพื้นที่มากเลยนะคะไม่ว่าพอปัญญาเอ่อปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาอะไรเนี่ยอุ๊ยข่าวสารที่มันออกมาเนี่ยมันเยอะมากเลย
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็กระทบส่งผลกระทบให้กับประชาชนและความเป็นอยู่นะคะในสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม
ในเรื่องของเอ่ออะไรนะ
การใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะคะ
อ่าการใช้ชีวิตอ่าค่ะ
เพราะว่าก็ส่งผลต่อเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ความปลอดภัยใช่ค่ะเรามาดูที่ข่าวแรกกันเลยนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะเจ้าหน้าที่ด้านยาเสพติดจากพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะศึกษาดูงานศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจังหวัดขอนแก่นค่ะที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคใต้ภาคขออภัยค่ะภาคสี่นะคะได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อกำหนดแนวทางการบริหารจัดการศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดโดยมีผู้แทนจากห้าจังหวัดภาคใต้ค่ะจังหวัดสงขลานะคะยะลาสตูลปัตตานีและนราธิวาสค่ะและผู้บริหารสำนักงานปปส.รับฟังบรรยายสรุปแนวทางการดำเนินงานของศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นศูนย์ที่ประสบความสำเร็จมีกลไกในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดต่อเนื่องหลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะให้สามารถฟื้นฟูสุขภาพกายและก็สุขภาพใจอย่างเป็นระบบและเตรียมความพร้อมก่อนกลับคืนสู่ครอบครัวของและชุมชนนะคะจนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะสามารถจัดตั้งศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดครบทั้ง ยี่สิบหก อำเภอและดูแลผู้ผ่านการบำบัดมาแล้วกว่า สี่ร้อย คนนะคะด้วยแนวคิดเอาชนะทางความคิดให้โอกาสให้ที่ยืนและก็ให้อาชีพโดยมีการดำเนินการภายใต้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและมีนายอำเภอเป็นหัวหน้าศูนย์นะคะรวมทั้งมีการบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมมือกันเป็นอย่างดีค่ะ
โอกาสนี้ค่ะ นายนิยมเติมศรีสุข ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ร่วมรับฟังการบรรยายผลการดำเนินงานในห้วงที่ผ่านมา และก็ยังได้ร่วมหารือเกี่ยวกับแนวทางการขับเคลื่อน การดำเนินงานศูนย์พักคอยในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาค ภาคสี่นะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็ยังไปควบรวมนะคะ พูดถึงปัญหายาเสพติดของพื้นที่ภาค ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยนะคะ ว่าทั้งหมดนี้นะคะก็ยังคงเป็นปัญหาเรื่องของเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ และปัญหาโครงสร้างของประชากรนะคะ ที่จะต้องหาแนวทางการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด บนพื้นฐานความรู้ทางวิชาการต่อไปค่ะ